มาเลยค่ะทุกคน
ดีค่ะ
ขออนุญาตกระจกนิดนึงนะคะ
เราจะมาเช็คความสวยกันหน่อยนะคะ
ไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอแน่นแล้วนะคะ อันนี้คนที่บ้านจำไม่ได้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะดูแลให้เป็นในเรื่องของโบท็อกซ์ลดกล้ามเนื้อกรามนะคะทำให้หน้าเรียวโบท็อกซ์ลิฟต์กรอบหน้าทำให้หน้า V shape ขึ้นเดี๋ยวลองเข้าไปปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งแล้วก็ติดตามชมนะคะ
ฮัลโหลมึง เนี่ยกูอยู่คลินิกที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เออไม่รู้ว่าเขาหลอกมาทำหรือเปล่าอ่ะ คงต้องรอดูอ่ะเดี๋ยวยังไงกูจะอัปเดตนะเออแค่นี้แหละแค่นี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวคุณลูกค้าเรียนเชิญเข้ารับการที่ห้องแพทย์ได้เลยนะคะ เชิญค่ะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
ตื่นเต้นไหมคะ
Bells
ตื่นเต้นค่ะ
ring, making spirit.
ค่ะตอนแรกก็คิดว่าโดนหลอกนะคะไม่ได้เชื่อว่าจะได้ฟรีจริงนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้ฟรีจริงแล้วก็ดีมากเลยค่ะไม่มีเจ็บเลยนะคะอยากขอบคุณรายการสวยฟรีแน่จะแคร์เพื่อค่ะขอบคุณค่ะ